วันนี้แข่งนะคะทุกคนวันนี้เรามีนัดกันนะคะ วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2023 กับทีมชาติไทยจะเริ่มในวันนี้เป็นนัดแรก วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่า 14 คนสุดท้ายที่ลงสนามจะเป็นใครนะคะ รู้แล้ว รู้ชัด รู้ชัดเจนแล้วนะคะ ฟังดีๆนะ วันนี้นะคะเราจะลงแข่งขันกับทีมชาติตุรกี ณเวลานี้นะคะ ตุรกีก่อนการแข่งขันเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 ของโลก สาวไทยอยู่อันดับที่ 13 ของโลกนะคะ มาดูกันไหมว่าถ้าวันนี้เราชนะเนี่ยเราจะบวกเพิ่มเท่าไหร่ วันนี้นะคะ ถ้าเรานะชนะตุรกีนะคะ ถ้าเราชนะตุรกีเอาตั้งแต่แบบต่ำๆเลย ชนะ 3-2 เซตนะ แข่งกัน 5 เซต เราชนะในเซตที่ 5 คะแนนเราบวก 13 คะแนนนะคะ ถ้าเราชนะ 3-1 เซต 15.5 คะแนนนะคะ ถ้าเราชนะ 3 เซตรวด 18 คะแนนนะคะ ที่จะบวก และตุรกีก็จะถูกหักลบเหมือนที่เราบวกเพิ่มค่ะ แต่ถ้าตุรกีชนะล่ะ ถ้าตุรกีชนะเราแบบ 3-2 เซตนะ ชนะเราในเซตที่ 5 ตุรกีบวก 0.01 ถ้าตุรกีชนะ 3-1 เซต 0.01 เหมือนกัน และถ้าตุรกีชนะเรา 3-0 เซต 3 เซตรวดเนี่ย ตุรกีบวกแค่ 2 เท่านั้น เราก็จะถูกหักลบเนี่ยเท่ากับเขาที่เขาบวก ดังนั้นตุรกีเนี่ยถึงแม้ว่าคะแนนที่บวกเนี่ยมันจะน้อยนิดสะกิดใจเล่นกับความเหนื่อยไป 3 เซต 4 เซต 5 เซต แต่ตุรกีก็ไม่สามารถแพ้เราได้นะคะ ในความคิดของตุรกี เพราะถ้าแพ้นิดเดียว ถ้าแพ้ได้ขึ้นชื่อคำว่าแพ้อะแพ้ 5 เซตอะถูกหักลบ 13 คะแนนเลย ดังนั้นเขาชนะเขาบวกแค่ 0.01 มากที่สุดบวกแค่ 2 เป็นคะแนนที่น้อยสำหรับเขามากๆ แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้เราเพื่อเสียคะแนนเยอะแน่นอน มีแต่เราถ้าเรามองแบบนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เล่นให้เต็มที่ไปเลย เล่นกันแบบที่ 1 ของโลกให้มันเล่นกันให้มันที่สุด เล่นมันแบบสู้สุดใจไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเล่นไปตามเกมไปตามระบบเกม enjoy ถ้าเราชนะ โอ้โห โอกาสมาเลยกำไรล้วนๆเลยนะคะ แต่ถ้าแพ้อย่างที่บอกเราถูกหักลบมากที่สุด 2 คะแนนเท่านั้น ก็คือตีว่าวันนี้ก็ใส่ให้เต็มที่อะทุกคนแค่นั้นแหละ ตุรกีก็ ลุกขึ้นมาฝึกซ้อมในสนามซ้อมนะคะ กันตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ประมาณ8โมง 7-8 โมงเลยนะคะที่ฝึกซ้อมกันอยู่เนี่ยเขาก็เอาจริงเอาจังแหละค่ะเขาก็คงอาจจะไม่ยอมเสียคะแนนให้กับเรานะคะ ดังนั้นทุกคนวันนี้มาดูกัน 14 คนสุดท้ายของไทยที่จะได้ลงสนามคือใครและใครถูกตัดออกไป หัวเสาค่ะ วิภาวีสีทองยังอยู่นะ ลิเบโรปิยนุชแป้นน้อยค่ะโดนพรสินโพอยู่ ทัดดาวนึกแจ้งอยู่ ลิเบโรจิดาภานาหัวหนองอยู่ ออมสินสศิภาพรจันทวิสูตรอยู่นะคะหัตถยาบำรุงสุข middle block ค่ะ น้องเนยกนกพรค่ะทุกคนอยู่นะณัฐนิชาใจแสนค่ะนุกนิกก็อยู่ บีมีพิชากกรำอยู่ค่ะ เพียวอัจฉราพรคงยศอยู่ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่ค่ะ โมเมธนชาสุขสดอยู่ และคนสุดท้ายไก่วิมลรัตน์ค่ะ ดังนั้น 14 คนเนี้ย อยู่ในสนามนะ 2 คนที่ถูกตัดออกคือ พรพรรณเกิดปราชญ์และทิชากรบุญเลิศค่ะแฟนๆคาดหวังนะ อยากเห็นพรพรรณมากในการแข่งขันกับอันดับหนึ่งของโลกแบบนี้ เพราะว่าอย่างน้อยก็ขู่คู่ต่อสู้ได้บ้างแหละ แต่พอ ตารางของรายชื่อออกมาแบบนี้นะคะ ทาง FIVB Volleyball World ก็ลง 14 คนชัดเจนนะคะ ก็ไร้เงาพรพรรณค่ะ ไร้เงาทิชากรบุญเลิศ แอดบอกแล้วไงว่าพรพรรณอ่ะคือเสี่ยงเสี่ยงเลยเสี่ยงมาก ถ้าเอาลงอ่ะคือเสี่ยงอ่ะ เสี่ยงบาดเจ็บแบบบาดเจ็บครั้งนี้ไม่รู้จะแบบมันก็ไปต่อเรื่อยๆทุกคนเป็นการบาดเจ็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโค้ชก็พูดชัดเจนว่าพรพรรณเซตได้นะ แต่จะให้ขึ้นบล็อกอ่ะแล้วถูกอัดบอลให้ข้อมือพลิกอ่ะการที่จะถูกเกมบุกของวากัสบุกมาคาราคูดบุกมาฮันด้าบาลาดินบุกมาตุกบาบุกมา มันไม่ได้ มือพรพรรณจะหักลงไปแล้วแบบมันจะหนักกว่าเดิมคือมันก็จะยิ่งเลื้อรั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 งจนทัวร์นาเมนต์ต่อไปของพรพรรณในปีนี้ หรือแม้แต่ลีกอาชีพของพรพรรณในปีนี้ที่มันจะเกิดขึ้นในปลายปีเนี้ยพรพรรณก็จะไม่สมบูรณ์ ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบมันพ่วงอ่ะทุกคน อาการบาดเจ็บเรื้อรังเนี้ยมันพ่วงไปตลอดทั้งปียาวไปเรื่อยๆ ถ้าลงการแข่งขันแล้วเจอบอลหนักๆตีเข้าอัดมือเหมือนเดิม แอดก็ถือว่าทางโค้ชก็ คิดดีแล้วแหละค่ะ แอดก็คิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงก็ดีแล้วว่าที่ไม่ให้พรพรรณเกิดปราชญ์ลงอะนะคะ เซตเตอร์ก็ยังเป็นนุกนิกณัฐนิชาใจแสนและน้องเนยกนกพรแสงทองส่วนดนพรสินโพก็อยู่ในตำแหน่งเซตเตอร์นะคะ ก็ถือว่าดนพรก็เล่นได้ 2 ตำแหน่งเลยอย่างที่โค้ชบอก รอดูการเปลี่ยนตัวของวันนี้ค่ะ ว่าโค้ชยาณัฐพลศรีสมุทรน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักใครลง เพียวอัจฉราพรคงยศจะได้ลงเต็มแมตช์การแข่งขันกับตุรกีไหมหรือเพียวจะลงมา support ทีมเหมือนเดิม เพราะนี่แอดมองว่าถ้าเราดูอันดับโลกก็ถือว่าเราเจอทีมที่หนักที่สุดของโลก ก็พูดอย่างนี้เลยว่า เราเจอทีมอันดับหนึ่งของโลกคือเราเจอทีมที่หนักที่สุดของโลก เล่นให้เต็มที่ก็พอ ไม่ต้องกดดันไม่ต้องคาดหวังอะไรเท่าไหร่ เล่นตามระบบทีมที่พวกเราเล่นมาเล่นแบบแมตช์โดมินิกันที่เราเจอมาแบบ joy ๆเลยสนุก แล้วก็จ่ายบอลให้เร็วขึ้นนิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็คงจะ จับทางเรายากอยู่แหละ แต่ถ้าถามว่า ยากไหม ยากเหมือนกันนะ ในการแข่งกับเขานะคะ ขอเต็มที่แล้วกัน ขอให้เกมสนุก ขอให้เกมมันได้เซตมาก็ยังดี ถ้าชนะคือกำไร ล้วนๆค่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะ พุธที่ 12 มิถุนายนวันนี้นะคะ เราจะเจอกับตุรกี 4 โมงตรงนะ 4 โมงเย็นนะคะ เราจะเจอกับตุรกีทางช่อง 7 เนี่ยจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ 15:30 คือเริ่มถ่ายตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งแต่การแข่งขันอะ4 โมงตรงนะคะ ก็ใครว่างก็เปิดช่อง 7 ตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งเลย นอกจากดูผ่านทีวีโทรทัศน์ของทุกคนกดเลข 35 ช่อง 7 แล้ว ยังดูผ่านแอปพลิเคชันของช่อง 7 นั่นคือแอปพลิเคชัน Bugaboo ได้อีก BUGABOO นะคะ Bugaboo กดลงทะเบียนเข้าไปปุ๊บ โอ้โห ขึ้นหน้าแรกเลยค่ะ ไทยตุรกีกดดูได้เลยเวลา 4 โมงเย็นค่ะทุกคนอ่ะเห็น 14 รายชื่อแล้วนะ คนที่ถูกตัดคือพรพรรณเกิดปราชญ์และทิชากรบุญเลิศนะคะ โอเคไหม ที่รายชื่อเป็นแบบนี้ โค้ชไม่เสี่ยงพรพรรณเกิดปราชญ์ดีกว่า แอดก็ว่าดีนะคะ ห้ามพลาดวันนี้เจอกันนะคะ มีนัดกันนะ 4 โมงเย็นค่ะทุกคน เอาไงเอาจะเอากี่เซต หรือจะให้ไทยชนะ อยากได้กี่เซต ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 วันนี้พุธที่ 12 มิถุนายน ไทยประเดิมนัดแรกเจออันดับหนึ่งของโลกอย่างตุรกี 4 โมงเย็นทางช่อง 7 HD ค่ะ